เรามาทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ภาษาที่เราถนัดที่สุดอะเราพูดเรามั่นใจอะค่ะในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปแล้วมันดีกว่า
ลื่นไหลกว่าด้วย
ใช่ค่ะเออ
มันเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่ใช่อืมค่ะ
ค่ะ เค้กวางตรงนี้มันจะเสียไหมคะ
มันไม่เสียค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าไว้ในตู้เย็นก็จะดีเพราะว่ามันเป็นวิปครีมแท้นะคะเดี๋ยวมันจะละลายได้
เหรอ ใช่ไหมเออ
<laughs> ใช่โชคดีที่อากาศไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าก็อยู่ในเค้กแบบนี้อยู่ในตู้เย็นก็ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ เก็บได้กี่วันคะ
สามถึงห้าวันดีที่สุดค่ะ
ในตู้เย็น
ใช่
อ๋อถ้าเล็กๆอย่างนี้คนประมาณสักห้าคนก็หมดค่ะ
หกค่ะใช่สี่ถึงหกคนใช่ค่ะ
แป๊บเดียว อันนี้ห่วงห่วงเค้ก
อืม
โอเคแล้วพอมาอยู่ที่นี่แล้วอะไรยังไงก็เออไม่มีอะไรทำนอกจากลูก
<laughs> ใช่ใช่จริงๆให้เวลาโลกทั้งใบมีแต่ลูกและสามีค่ะ
<laughs> และตั้งใจมีกี่คนคะ
สองคนพอแล้วค่ะ
ก็ได้แล้ว
ได้แล้วพอแล้ว
แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลงตัวกับ
ใช่ค่ะ
เค้กนี่เต็มที่
ใช่
แล้วไม่ทราบว่ามีตัว ช้อยส์ ตัวเลือกกี่กี่อย่างว่าเอ้ยฉันจะทำนู่นทำนี่นะอะไรยังไง นอกจากเค้กแล้วอยากทำอย่างอื่นไหมคะ
ตอนนี้ก็จากที่ทำเค้กขายอะค่ะก็มีมาแบบเปิดสอน มีทั้งสอนตัวต่อตัวที่นี่ที่สตูดิโอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีนักเรียนจองมาเรื่อยๆเลย หลายคนที่จองมาจากที่ไกลๆเช่นอเมริกา
โอ้
สวิตเซอร์แลนด์เอ่ย
พี่ก็นึกว่าทางเหนือหรือทางใต้
ไม่เลยค่ะมาไกล
มาจากอเมริกา
ใช่ค่ะ
ทำไมแล้วในอเมริกามันก็มีอ่ะ
มันก็มีค่ะ <laughs> แต่เขาก็จะมาล่าสุดก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็มาหลายคนนั่งเครื่องมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จองกันมา
แต่เขาจะมาที่นี่ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำแล้วก็อ่าโอเคได้รับผลตอบรับดีแล้วก็จะมีเป็นคลาสออนไลน์ที่สอนด้วยสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางค่ะ
แล้วถ้าเรียนออนไลน์เนี่ยก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมีครีมมีอะไรต่ออะไรน้ำตรงน้ำตาลอะไรใช่ไหมคะก็จะบอกกับเขา
อืม ใช่ค่ะ ใช่เราก็จะมีแนะนำใช่เราก็จะแนะนำให้ไม่ใช่ค่ะก็คือมันจะเป็นคลิปวิดีโอ
แล้วทำด้วยกันเลย อ๋อให้ไปดูเอง
ใช่ในกลุ่มใช่ไปดูเองแต่ว่าเราจะแนะนำให้เบื้องต้นว่านี่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ออนไลน์ก็คือนักเรียนไปเตรียมของเองแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอสะดวกตอนไหนก็คือ ทำตอนนั้นได้เลยไม่ต้องรอพร้อมกันค่ะ
แล้วแล้วเราได้รายได้อะไรขอโทษนะคะจากที่ว่าสอนออนไลน์
ค่ะ
ให้เขาซื้อคลิปเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เหมือนเราเป็นอย่างคลาสอย่างเค้กมะพร้าวใช่ไหมคะหนูก็จะมีเป็นคลาสออนไลน์เค้กมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็นักเรียนก็คือก็คือจ่ายเงินค่าค่าเรียนมาใช่ไหมคะแล้วก็คือเขาก็จะสามารถเข้าไปในกลุ่มกลุ่มปิดได้แล้วในนั้นนะก็จะมีแบบมีบอกสูตรมีคลิปวิดีโอที่สอนแบบละเอียดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาทำแล้วเขาแบบติดปัญหา เขาก็สามารถส่งมาถามได้ปรึกษาได้ค่ะ
โอ้ค่ะโอ้ยนี่ถ้าไม่ได้มานั่งคุยนะก็คิดว่าเออเอานะเอาหยิบเออ
จะเป็นแบบนั้น ค่ะ
เอออะไรอะที่รองมาเอามีดมานะอะไรเอออย่างนี้นะคะอะไรโอ้ยใช้เวลาเยอะ
อ๋อเปิดกล้อง <laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาก็ไปดูเองและเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยที่สำคัญ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทราบว่าก็เห็นพูดเอ่อเหมือนกันนะคะในคลิปว่าอันนี้คือเป็นนางเอกเลยเป็นเป็นท็อปเลยของแม่ละเมียด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเค้กมะพร้าว
ไข่เค้กมะพร้าวอ่อนค่ะ
ก็มีมะพร้าวอยู่ในนั้นแล้วสลับเป็นชั้นชั้นชั้นอะไรใช่ไหมคะ
เป็นชั้นค่ะใช่
แล้วตอนนี้หลับตาทำได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ก็ได้ <laughs> ก็ทำแบบทำไปเรื่อยๆได้เลยอันนี้ไม่ต้องดูสูตรแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็คือเค้กมะพร้าวเนี่ยเลยพี่ยกได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
เนาะเนี่ยค่ะ อืมกลิ่นเป็นไงเนาะ โอ้ยหอมสิหอมมะพร้าว
อ๋อค่ะ
มีกะทิไหมคะ
มีค่ะตัวเค้กอะค่ะจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนจะมีความนุ่มเบาถูกปากคนไทยนี่นุ่มเบาละลายในปากค่ะ <laughs> ตัว
โอ้โห
top ตัวเด็ดเนี่ยก็คือเค้กทุกชั้นข้างในของแม่ละเมียดนะคะจะมีเนื้อมะพร้าวเราให้แบบจุกๆให้แบบเยอะไม่หวงค่ะเค้กมะพร้าวอ่ะเคยไปตามไปไล่กินแทบทุกร้านเลยเนาะที่เมืองไทยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเค้กมะพร้าวมันต้องมีอะเนื้อมะพร้าวอะถ้ามันไม่มีมัน
อื ม ค่ะ มันมันจะมะพร้าวได้ยังไงอ่ะอ่า
มันหลอกดาวอะค่ะ <laughs> มันต้องมีข้างในด้วยนะที่สำคัญต้องมีข้างในด้วยค่ะ
ค่ะ สวยมาก
ใช่แล้วก็เราก็จะใช้เป็นตัวครีมสดนี่แหละค่ะข้างนอก
ค่ะ
ครีมสดก็คือวิปครีมหรือว่าถ้าภาษาดัตช์ก็ slagroom นะคะ vers slagroom นั่นแหละค่ะใช่คือวิปครีม
อ๋อพี่ชอบกินซูชิส
อ๋อใช่ใช่ใช่มันคือ slagroom
ซาโครโนซูชิสโอ้ โอ้ยละลายในปากจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่แล้วก็จะมีกะทินะคะกะทิน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวนี่แหละอืม
ค่ะ ก็ความจริงแล้วมีไม่มากเลย
ใช่ค่ะ วัตถุดิบคือสามารถหาซื้อได้ที่เนเธอร์แลนด์ อืม
มะพร้าวสดหรือว่า
เป็นมะพร้าวเนื้อมะพร้าวจะเป็นเนื้อแช่แข็งค่ะเป็นสำเร็จรูปมาเลยค่ะจะแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นแบรนด์ของน่าจะเป็นแบรนด์มาจากไทยเพราะเขียนว่า
อืม
Product of Thailand
นี่อร่อยหอมแน่
ใช่แล้วก็ มันก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะเนื้อมะพร้าวแต่ว่าเราก็เลือกเอาอะไปเลือกหนูก็ไปเลือกก่อนไปซื้อมาลองชิมทุกตัวที่มี
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เลือกมาว่าไอ้อันนี้คือแบบดีที่สุดแล้วเนื้อดีอืม
อ๋อค่ะโอเคก็ต้องต้องผ่านะ
ใช่ค่ะต้องลองต้องลองอืม
ต้องต้องชิม ดูอย่างนี้ก็ดูให้อย่างนี้ก็หน้าตาสวยอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็จะคุ้นกันนะคะว่าสวยๆและน่าทาน
ค่ะ ค่ะ
ยังมีเค้กอื่นอีกใช่ไหมคะที่ว่าก็เป็นนางเอกหรือพระเอกอะไรของแม่ละเมียด
มีค่ะ ค่ะจริงๆก็มีเค้กมะพร้าวมีเค้กชาไทยหน้านิ่มช็อกโกแลตหน้านิ่มเค้กส้ม เค้กใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความจริงแล้วไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบกิน เค้ก
ค่ะ
จะชอบข้าวต้มมัด
อ่าขนมไทยใช่ไหมคะ
หรือกล้วยเชื่อมอะไรเงี้ยหรือขนมถ้วยเลยว่าก็คุ้นคุ้นอย่างอาหารไทยเรา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่กลัวจังเลยว่าจะชิมไปแล้วจะติดใจอ่ะ
ใช่เพราะถ้าเกิดชอบทานขนมไทยอ่ะ น่าจะชอบตัวนี้ด้วยค่ะ
เหรอเหรอนะเห็นไหม
เพราะว่าด้วยความมะพร้าวกะทิหนูว่าใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ ค่ะแล้วก็เห็นบอกว่าเค้กอันเนี้ยทำทีไรก็อยากกินทุกทีเลยอะไรเงี้ยก็คือเค้กมะม่วง
อืม ออกมะม่วงชีสพายใช่
น่าน่าจะลองชิมแต่อันนั้นไม่มีครีมอะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็จะใช้เป็นตัวครีมชีสค่ะ ครีมชีสเอ่อ
ค่ะ
ใช่
ข้างล่างข้างใน
ข้างล่างจะเป็นข้างล่างจะเป็นฐานแครกเกอร์ค่ะอืมแล้วก็จะเป็นซอสมะม่วงที่ทำเองค่ะ
ค่ะ ก็คนคนคน
อืม ใช่อันนั้นอร่อยจริง
ใช่ไหมแล้วก็เอามาราด
<laughs> อร่อยจริง
<laughs> โอ้ย
<laughs>
ก็ว่าจะสั่งอยู่เหมือนกันนะแต่พอดีแล้วว่าเพิ่งคิดได้เมื่อวาน
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากรบกวน
เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ
ไม่เดี๋ยวรบกวนแต่อันนี้ก็เดี๋ยวเอาเพื่อนเพราะเพื่อนสั่ง
<laughs> ค่ะ
เขาอยากทานเอาไปวันเกิดของ
อืม อืม
อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เลยสั่งแล้วน่ารักจังเลย